ตอนนี้พี่พักอยู่ ครับ หรือพี่อยากจะโฮรายการต่อไหมครับ พี่ถือเลยก็ได้ <laughs> ผมให้พิธีกรเป็นพี่เลย
ฮะทำไมอ่ะ
<laughs> ผมผมพูดไม่เก่งอ่ะ พี่
เมื่อไหร่เขาจะสั่งคัดก็ไม่รู้อะ
<laughs>
ต้องเราต้องพูดอีกไหมพูดอีกพูดอีก
อ่ะพี่พี่อาทิตย์ สวัสดีครับผมทุกคนวันนี้นะครับ สมุยนะครับ พาทุกคนมาอยู่ที่กองยกมาทั้งสวนนะครับผมกับรายการแอบแซบนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับจะพาทุกคนมาดูเบื้องหลังนะครับ ของเพลงยกมาทั้งสวนครับของพี่ ICESARUNYU นะครับผมว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ สนุกแค่ไหนนะครับ อันนี้เขากำลังพักกันอยู่นะครับ วันนี้อยู่กับนางเอกของเรานะครับพี่โยชินะครับ
สวัสดีค่ะ ไม่ร้อนค่ะ จะบอกว่าเป็นประเทศไทยเป็นประเทศที่น่าอยู่
อ๋อ
อากาศไม่ร้อนเกิน
ไม่
ใช่
<laughs> เสียงพี่ดูร้อนๆ
<laughs> ไม่ร้อน
เต้นเป็นไงบ้างฮะเห็นเต้นไปแล้ว
ก็ดีค่ะ ตอนแรกอาจจะเกร็งๆ เพราะว่าเป็นคนเขินเรื่องการเต้นนิดนึง แต่พอแบบเออ มีพี่ๆช่วยสอนอะไรเงี้ย มันก็ไม่เกร็ง เต้นได้
อ่า
เพราะว่าอะไรรู้ไหม ในหัวคิดอยู่เสมอว่าห้ามเต้นผิดไม่งั้นจะไม่ได้เข้าร่ม
อ๋อแต่พี่เต้นดีนะ
โอ้ยขอบคุณนะคะ
ครับ ผมเลาะ
แล้วสมุยเป็นไง ซ้อมมายัง
ซ้อมมาแล้ว
รู้จริงๆเป็นนักเต้นปะเต้น
เต้นเต้นเป็นอยู่บ้าง
คนที่พูดว่าเต้นเป็นอยู่บ้างเขาจะถ่อมตัวทุกคนโยเห็นมาหลายคนละ เดี๋ยวรอดูสมุยเต้นนะคะ
พี่ถือเลยก็ได้ <laughs> ผมให้พิธีกรเป็นพี่เลย
ฮะทำไมอ่ะ
<laughs> ผมผมพูดไม่เก่งอะ
ได้นะ แต่มีบัดเจ็ตให้พี่ปะ
budget เพิ่มเหรอผม
ใช่
ขอพี่เขาเนี่ยผมก็ไม่รู้ขอใคร
โอเค โอเค
เดี๋ยววันนี้เราน่าจะมีซีนที่ได้คู่กันเนาะสักซีนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็
ได้ค่ะ เดี๋ยวรอดูนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
เมื่อกี้ได้คุยกับพี่ไอซ์แล้ว คือพี่ไอซ์ตัวจริงคือหล่อเวอร์ ดูดีอ่ะ เหมือนเด็กอายุสิบหกอ่ะ หน้าเนียนกริบ เดี๋ยวเราขอเข้าไปดูในกองนะฮะว่าเขาทำอะไรกันอยู่